ต่อไปนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานวิทยุสื่อสาร ยี่ห้อ Hytera รุ่น PT580H วิทยุสื่อสารรุ่นนี้เป็นระบบ Digital Trunk Radio System หรือ DTRS ภายใต้มาตรฐาน Terrestrial Trunk Radio ซึ่งเป็นมาตรฐานของวิทยุสื่อสารที่กำหนดขึ้นโดย European Telecommunication Standard Institute โดยวิทยุสื่อสารที่บริษัทวิทยุการบินให้บริการนั้นอยู่ในย่านความถี่ 800 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุสื่อสารในระบบ DTRS จะสามารถใช้งานได้เฉพาะในขณะที่อยู่ในพื้นที่ให้บริการของสถานีแม่ข่ายเท่านั้น การเปิดเครื่องให้หมุนปุ่มทางด้านขวาตามเข็มนาฬิกา และเมื่อจะปิดเครื่องก็หมุนปุ่มนี้กลับทางด้านทวนเข็มนาฬิกา ปุ่มเปิดปิดนี้สามารถใช้ปรับระดับความดังของเสียงได้ ปุ่มทางซ้ายด้านบนใช้ในการเปลี่ยนช่อง โดยให้หมุนปุ่มไปทางซ้ายหรือขวาเพื่อเปลี่ยนช่อง ปุ่มที่สำคัญอีกปุ่มหนึ่งคือ ปุ่ม PTT หรือ Push to Talk ซึ่งต้องกดเมื่อต้องการพูดสื่อสาร โดยให้พูดหลังจากได้ยินเสียง Talk Permit Tone แล้ว และปล่อยมือเมื่อต้องการฟัง การพูดที่เหมาะสมที่สุดจะต้องพูดห่างจากไมโครโฟนประมาณ 2.5 ถึง 5 เซนติเมตร
หอบังคับการบินจากช่าง บส.
และนี่คือลำโพง ที่หน้าจอของวิทยุสื่อสารจะมีสัญลักษณ์แสดงสถานะต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้ทราบ เช่น สัญลักษณ์นี้แสดงว่าอยู่ในพื้นที่บริการ ซึ่งสามารถดูระดับความแรงของสัญญาณที่จอดิสเพลย์ สัญลักษณ์นี้แสดงว่าอยู่นอกพื้นที่บริการ ปุ่มฟังก์ชันคีย์ใช้สำหรับการเลือกดูรายชื่อผู้ติดต่อ ข้อความ ประวัติการใช้งาน การตั้งค่า และอื่นๆ ปุ่ม Option Key ใช้ในการเลือกกลุ่ม เปลี่ยนโหมด เลือกภาษา และอื่นๆ ปุ่ม Four-Way Navigation Key ใช้เมื่อต้องการเข้าสู่เมนูหลัก และใช้เลื่อนขึ้นลงเมื่ออยู่ในเมนูย่อยต่างๆ และปุ่มนี้สามารถใช้เปลี่ยนช่องใช้งานได้ โดยการกดปุ่มซ้ายหรือขวา แล้วกด Select เพื่อยืนยัน ถ้าต้องการจะล็อกหรือ Unlock Keypad ให้กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วตามด้วยปุ่มดอกจัน สถานะของแบตเตอรี่สามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านบนของหน้าจอ การถอดแบตเตอรี่ก็ให้ยกสลักที่อยู่ด้านล่าง แล้วจึงดึงแบตเตอรี่ออก การใส่แบตเตอรี่ให้บีบ belt clip แล้วเลื่อนแบตเตอรี่เข้าไปยังช่องใส่ จากนั้นกดที่ส่วนท้ายของแบตเตอรี่ให้ได้ยินเสียงคลิก โดยสามารถชาร์จได้2แบบ แบบแรกให้นำตัวเครื่องเสียบที่แท่นชาร์จ แบบที่2คือถอดแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วเสียบชาร์จที่แท่นชาร์จ ขณะแบตเตอรี่กำลังชาร์จ สถานะไฟ LED จะเป็นสีแดงค้าง เมื่อแบตเตอรี่ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้ว สถานะไฟ LED จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว กรณีที่ชาร์จไป 85% หรือมากกว่า สถานะไฟ LED จะมีสีส้ม กรณีที่รอชาร์จ สถานะไฟ LED จะมีสีแดงกระพริบช้าๆ กรณีที่ชาร์จไฟไม่เข้า สถานะไฟ LED จะมีสีแดงกระพริบถี่ วิทยุสื่อสารรุ่น PT580H ได้รับมาตรฐานการป้องกันน้ำและฝุ่น IP67 และ IEC 60529 และมาตรฐานการป้องกันการตกกระแทกและการสั่นสะเทือน Military Standard 810 C D E F และ G ข้อควรระวังในการใช้วิทยุสื่อสารมีดังนี้ ต้องปิดเครื่องทุกครั้งเมื่อต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ควรเหน็บวิทยุกับเข็มขัด ไม่ควรเหน็บหรือใส่กระเป๋ากางเกง ควรระมัดระวังหน้าจอไม่ให้กระแทก ให้จับวิทยุที่ตัวเครื่อง ไม่ควรจับที่เสาอากาศ แล้วถือแกว่งไปมา หากเครื่องมีปัญหา ห้ามถอดซ่อมอุปกรณ์ด้วยตนเอง ควรใช้งานวิทยุในท่าทางที่ถูกต้อง หลีกเลี่ยงการใช้งานวิทยุในช่องเดียวกัน เมื่ออยู่ใกล้กับวิทยุอีกเครื่องในรัศมี 3 เมตร เพราะจะทำให้เกิดเสียงเอ็กโค หากจำเป็น สามารถแก้ไขได้โดยการลดความดังของเสียง
หอควบคุมการบิน เรียกช่าง บส
ในกรณีที่มีปัญหาการใช้งาน ติดต่อสอบถามได้ที่กองบริการระบบวิทยุสื่อสาร บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด โทรศัพท์ 0 2131 3722-3 โทรสาร 0 2131 3670-1 หรือที่อีเมล radio_com@aerothai.co.th